สวัสดีค่ะ น้ำผลไม้ปั่นวันที่ห้านะคะ วันนี้ยายจ๋าจะคั้นส้มเนาะลูกใหญ่ นะคะ ก็จะมีมะนาว แล้วก็ขิงด้วยเนาะนิดๆ ใส่แครอทน้ำสีส้มวันนี้มาดูสีสันกันจ้า ส้มยายจ๋าจะปอกเนาะเพราะว่ามันจะขิวนะคะ มันจะขิวผิวมัน เราก็จะปอกออกสักหน่อย เพราะฝรั่งเดี๋ยวอดควรนะคะ <laughs> ทำให้ฝรั่งกิน จริงๆแล้วยายจ๋าชอบกินผิว ถึงแม้เขาจะขิว แต่ว่ามันจะมีน้ำมันของมันออกนะ ไม่รู้คิดผิดคิดถูกเนาะ ขิงก็จะ ไม่ใส่เยอะเท่าไหร่นะคะ ลดปริมาณลงนิดนึง แครอทนี้ไม่ต้องปอกล้างแล้วนะ ล้างแล้วเราก็หั่นได้เลย หั่นแค่ช่วยให้เครื่องไม่ไม่ต้องหนักมาก น้ำผลไม้วันนี้นะคะ มีส้มมีมะนาวหนึ่งลูกเนาะ ส้มจะออกรสชาติเปรี้ยวอยู่นะคะ แครอทแล้วก็ขิงนิดหนึ่งมาเริ่มกันเลยจ้า น้ำส้มจ้า น้ำแครอทตามมา มาให้ฝรั่งน้อยชิมดูสิ นิดนึงลูกลองชิมดิอร่อยไหม
นะหยุด
อายุธวสันอ่ะอ่ะเร็ว อ่ะอุ้ยชิมก่อน เป็นยังไง น้ำส้มลูก ดื่มหน่อย เอาสักครึ่งนึง เอาครึ่งนึง นี่ อึบ ฮึบ กินให้หมดลูก กำมอนั่นในของมาม่ามาม่าจะเพิ่มมะนาวกับขิง ยกทีเดียวเลย อร่อยไหมว่าหวาน อืม ไม่เปรี้ยวเลย ก็อักก็อ้วนเหลือเกินลูกนี่ อืม เพราะว่าปกติตอนเช้าเขาจะไม่กินน้ำผลไม้เขาจะกินนมนะฮะ อ่ะ มา เดี๋ยวมาเอานี้ใส่เพิ่ม เราก็มาเพิ่มขิงมะนาวนิดนึง สีสันแครอทส้มมะนาวขิงนะฮะ อืม ฝรั่งน้อยกินไปหน่อยเดียว <laughs> มาแก้วนี้ของยายจ๋าแล้วก็ไว้ให้คุณสามี เย้ย น่ากินบ่พี่น้อง อ่ะ น่ากินไหมคะ ทดลองคั้นกินกันนะคะ พี่น้องค่ะ ตอนเช้ามีเวลาดูแลสุขภาพจ้า